โยโย่มาแล้วนะครับ เทรดโรนินครับ มาเหมือนเดิมครับ วันนี้ตอนเวลาห้าทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับ มาดูเทรดทองเข้าแล้วนะครับ เข้าระยะแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งโอ้โหเพิ่งมีเวลามาดูกราฟจริงๆครับวันนี้ แต่ก็ตีเส้นไปแล้วนะครับ time frame สามสิบครับ ตามเทคนิคย่อมาถึงไม้ที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนับ low นับ high low ครับ high ครับ low ครับ high ครับ แล้วตี Fibo ครับ Fibo ไม้ที่หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ตอนนี้กำลังทำราคาขึ้นไปนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลย ผมรอมันย่อมาก่อนนะครับ แต่ว่า จะว่าไงว่า ผมก็มีเทคนิคนะครับ ของผมเองนะครับ คือถ้ามันตามไม่ คือผู้ลงไล่ราคาถามว่าใส่ออเดอร์ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ราคามันลงมาแล้วเสียดายราคานี้นะครับ ผมก็ดู time frame แต่ว่ามีปัญหาอย่างเดียว time frame สี่ชั่วโมงครับ นี่ครับ แนวต้านสำคัญไม่ผ่านเลยนะครับ ไม่ผ่านเลยนะครับ เด้งกลับตลอดนะครับ ก็เลยแบบ อย่างเชิงไม่อยู่ว่าจะเอาไงดีก็ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่าง นี่ครับ เรามาดูทีเด็ดของเราครับ เทรดเร็วนะ อันนี้เทรดแบบใจบางครับเขาเรียกว่า อ่าเฮาฉลามเทรดใจบางครับ <laughs> ผมไม่ใช่นี่คือ เข้าได้แต่ต้องออกเร็วมากครับ เทรดใจบางครับ นี่ครับปึ๊บ นี่ห้าห้านาทีครับเฟรมห้านาที คือทักษะเดียวกันกับหลุด low หลุด high ครับ แต่อันนี้คือเป็นเหมือนกับตามเทรดครับ ผมเก็บสถิติมานะครับ คือก็ไล่ตามเทรนครับ ไล่ตามหลอดอย่างนี้ทะลุแนวต้านเล็กๆนี่ก็เล่นประมาณหลอดนึง แต่ก็ออกออกออกมาให้หนักครับ รีบจบทำกันอะไรรีบจบ แบบสั้นๆเนี่ยครับ แค่ไม่เกินสองร้อยจุด สามร้อยจุดได้ดีครับร้อยจุดก็เอาไปเถอะครับ คือเก็บไปครับ อันนี้คือเก็บไปถ้าแบบมันออกอาการ sideway อะไรน่าเล่นมากนะครับ แบบนี้ คือเทคนิคนี้นะครับ ถ้าแบบเข้าไม่ได้ว่างๆถ้าหลุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีเทคนิคเดี๋ยวผมจะมาสอนในข้างหลังแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาดูครับเมื่อทะลุไปอย่างนี้เราตามไม่ตามนะครับ ตามเทคนิคผม คือผมจะรอย่อออกมาครับ รอรอกราฟนี้ย่อออกมา แล้วก็เปิดออเดอร์นะครับ พอมันทะลุไปแล้วปุ๊บผมจะรอย่อ อย่างเช่นมันจะมาพักฐานเก่าหรือเปล่า ผมจะ เอาไปตีที่ หนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดสอง จุด สองหกนี่ผมจะไปเอา หนึ่งหกเจ็ดสามเลยนะครับ จุดศูนย์ศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งออเดอร์เลยนะครับ ผมคิดว่ามันต้องย่อแล้วกลับแล้วก็เป็น buy นะ เจ็ดสาม โอ้ไม่ได้ครับ ต้องต่ำกว่านั้นนะครับ เป็นหนึ่ง เจ็ดสอง จุดแปดครับแปดศูนย์ครับประมาณนี้ครับ ถ้าเข้าออเดอร์อ๋ออันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้านะครับ อ่าจะออกตรงไหนครับมานับหลอดเลยครับออกคือ ออกตัวนี้ในฐานนี้นะครับถ้ายืนอยู่ได้ พอประมาณสาม สาม ห้า สิบห้าครับสามห้าสิบห้าครับประมาณสิบห้าเหรียญ ขั้นต่ำสิบห้า ยี่สิบเหรียญนะผม ให้สวิงได้สิบห้า ยี่สิบเหรียญครับ ประมาณนั้นครับประมาณแต่ว่าถ้าเราแบบ เอาแบบชัวร์ๆกลัวเอ่อออเดอร์เรา กลัวมันดีดเร็วแล้วก็เราเสียออเดอร์เยอะเราก็มาตั้งตรงนี้ไปเลยครับ ศูนย์ตั้ง stop loss ไปเลยนะครับ หนึ่งหกหก หนึ่งหกหกแปดจุดสองแปดสองสองหกเลยครับ ตั้งออเดอร์ไว้เผื่อๆนะครับเผื่อๆไว้ก่อนนะอันนี้คือเผื่อนะครับไม่ใช่ว่าให้ออกนะครับถ้ามัน มาทะลุนี้ก็ออกได้ครับแต่ว่าบางทีมันพุ่งหรืออะไรนะครับเราก็ต้องตั้งออเดอร์เผื่อไว้นะครับ เผื่อออเดอร์ไว้ถ้ามันไม่ไม่มาถึงหรือมันดูทรงกราฟนะครับ อันนี้ก็ถือว่าต้อง ต้องใช้ความชำนาญอยู่ครับคืออันนี้คือเทรดเร็วจริงๆนะครับ เทรดไวเข้าไวนะครับ นะครับ ส่งกราฟแบบ ปึ๊บตั้งออเดอร์เรียบร้อยนะครับ ตั้ง stop loss เรียบร้อย มาดูกันครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเป็นยังไงจะมาเปิดออเดอร์เราหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ผมอาจจะถือก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันถ้ามันก็ น่าถือได้ยาวนะครับ เพราะว่าอะไรก็เผยหมดแล้วนะครับ สร้าง โลใหม่ด้วยครับความจริงไอ้สร้างโลใหม่เนี่ยดู สามสิบนาทีสร้างโลใหม่แล้วนะครับ ที่ช่วงจังหวะของเราด้วยครับมาเดี๋ยวขีดใหม่ครับ โลครับ ไฮครับ โลครับ ไฮครับ แล้วก็สร้างโลใหม่ครับ น่าจะสปินขึ้นไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถึง ที พี นี่หรือ ที พี นี่แต่ว่า แต่ตอนนี้ขอให้มันย่อมาเปิดออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก่อนนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูไปเรื่อยๆครับวันนี้ดูยาวๆคลิป เย็นๆครับ <laughs> เพราะเมื่อคืนนี่ก็วิ่งกันกระหน่ำ summer sale กันมาแล้วครับ วิ่งกันโหนตีหนึ่ง ประธานเฟดครับเรื่องดอกเบี้ย เหนื่อยใจแทนครับ ผมละเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริงๆครับ ผมก็ ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะมาเปิดออเดอร์แล้วหรือเปล่าโอ้โหสร้างฐานสร้าง low ใหม่อันนี้เดี๋ยวผมจะ ผมจะทิ้งผมยังไม่บอกครับผมจะทิ้งทิกทิกไว้กันครับ หน่อยครับว่า นี่พอมันเกิด high ใหม่ low ใหม่เราก็ต้องไปตั้งไว้ เทคนิคนี้ง่ายครับโอ้ยไม่ได้ละ เอ้าทำไม ผมต้อง ผมต้องลบทิ้งไปเลยละ อ่า พอมันสร้าง high ใหม่ low ใหม่เราก็ต้องไปขีดใส่ low ใหม่ ถ้ามันทะลุไปอีกก็จะเป็นยังไงครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเล่นใช้แค่ตัวนี้ครับแนวรับแนวต้านวัดครับ คือทำห้านาทีครับเล่นทิกสั้นๆนะครับคือเข้าได้ออกรีบออกเข้าได้รีบออกเลยครับ คือเล่นง่ายจริงๆครับวันนี้แต่ว่าก็มีความเสี่ยงคือต้องดู พฤติกรรมการ์ดการดีดให้ความอันนั้นได้ว่า จะถือต่อหรือจะ พอแค่นี้ครับแต่ว่าพอเข้าไม้แล้วเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ time frame time frame หนึ่งนาทีนะครับ ว่ามันจะวิ่ง ยังไงครับ ว่ามันจะกลืนกินหรือมันจะไปต่อเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้เร็วมากวัดนะครับ แต่ว่าก็ผมเรียกว่าเฮาฉลามแล้วก็ใจบางครับ <laughs> เล่นคือเล่นถ้าเล่นเทคนิคนี้คือเล่นต้องใจบางคือครับ ใจกล้าไม่ใช่นะครับนิดเดียวเอานะครับไม่ถึงร้อยจุดก็ยังเอาก็มีนะผมอะถ้ามันแบบโหดันราคาไม่ขึ้นนี่ครับ หรือดันราคานานเกินไปผมก็ไม่เอานะครับ เลือกที่จะไม่ ไม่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 เล่นนะครับไม่เข้าครับเออไม่ใช่ไม่เข้าคือปล่อยออกตัดออกเลยครับ อันนี้ก็สี่ สี่ห้ายี่สิบครับห้า ยี่สิบกว่าเหรียญครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ดูครับ ยิงขึ้นยาวๆครับว่าจะเป็นยังไง อือหือเนี่ยครับถ้าลุ้น ดูคลิปแล้ว <laughs> ไหลไปเรื่อยๆก็เป็นอย่างนี้แล้ว ก็น่าเบื่อนิดหน่อยครับเทรดเพราะช่วงนี้ห้าทุ่มแล้วเริ่ม กำลังซื้ออ่อนแรงกันแล้วนะไม่วิ่งกันเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าจะเป็นยังไงว่าจะมาเปิดออเดอร์เราหรือเปล่านะ นี่ครับ ผมไม่ได้ day trade นะครับผมก็เทรดบ้างไม่เทรดบ้างครับ ถ้ามีจังหวะก็จับขึ้นมาดูครับเข้าได้หรือยังไง ถ้าว่างสักหน่อยผมก็ไม่ใช่ day trade แบบ อย่างเดียวครับก็ต้อง ทำมาหากินเหมือนกันครับ ทำนั่นทำนี่ตามวิถีคนธรรมดาเลยครับ แต่ก็ผมว่ามันก็เป็นแหล่งรายได้อีกแหล่งหนึ่งนะครับ แล้วแหล่งความรู้อีกแหล่งหนึ่งถ้าเรามีเวลาฝึกฝน ฝึกไว้ก็ไม่ได้เสียหายเรื่องพวกนี้ เพราะมันยังไงก็เป็นความรู้ที่ติดตัวเราไปได้นะครับ การบริหารจัดการตัวเอง การบริหารจัดการเงินในพอร์ต ผมว่ามันได้หลายอย่างจริงครับเรื่องนี้ ได้เกี่ยวกับเนี่ยครับ การเงินเนี่ยครับ สิ่งที่ดีที่สุดเลยของเรา คลิปนี้ก็ผมว่าก็แค่นี้นะครับ เพราะว่าดูถ้าก็ลุ้นดูนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วผมจะลงเลยนะครับ คลิปนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ